ประเด็นในวันนี้ค่ะ คือหลักเกณฑ์การขอสินเชื่อ บ้านนะคะ แปลกๆจากทางแบงก์มีอะไรบ้างทุกแบงก์ในการเซ็นรับรองเอกสารต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยให้ทุกคนเหมือนมีความเข้าใจที่ตรงกัน
ครับ ครับ
ทางธนาคารต้องใจป้ำนิดนึงอะเนาะ
ครับ
ประเด็นในวันนี้ค่ะ คือหลักเกณฑ์การขอสินเชื่อ บ้านนะคะ แปลกๆจากทางแบงก์มีอะไรบ้าง จริงๆมีคอมเมนต์เยอะมากประมาณแบบเท่าเท่าที่จิ๊บเห็นก็เยอะอะแต่ว่าจิ๊บอะไปคัดมาแค่บางคำ
ครับ
คอมเมนต์นะคะ
ครับ
มาเมาส์กัน เอามาประเด็นคนแรกกันก่อนเลยค่ะพี่โด คนแรกค่ะบอกว่า
ครับผม
ยื่นกู้ไปห้าธนาคารครับ คุณแบงค์นะคะ หนึ่งในนั้นกู้ไม่ผ่าน
ครับ
ให้เหตุผลว่าสินค้าที่ผมขาย niche เกินไป คำว่า niche ไม่ได้แปลว่านิดหน่อยนะ niche แปลว่า
ครับ
กลุ่มเป้าหมายที่เล็กเกินไป
Niche ครับผม
และบอกว่าผม อายุน้อยไป เป็นบุคคลศักยภาพเปราะบางครับ
<chuckles> ไม่ธรรมดา
แต่ก็ต้องขอบคุณ แบงค์สีม่วงที่หัวสมัยใหม่ให้ผ่านพร้อมดอกที่แสนน่ารักครับแน่มีการสปอนเซอร์แบงค์นิดหน่อยนะฮะ
ครับผม
คือแบงค์อ่ะเวลาจะปล่อยกู้ถ้าเป็น หนึ่งคือประเภทธุรกิจจะเข้าใจว่าน่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะ
ครับ
เจ้าของธุรกิจเขาก็จะดูก่อนว่าแม้จะรายได้เยอะสมมติเดือนละล้านเข้ามา แต่ถ้าเป็นตลาดที่เขาเรียกว่าไม่ได้กว้างหรือมีความเสี่ยงในการทำธุรกิจ
ครับ
เปอร์เซ็นต์ในการนำมาคิดรายได้ก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่กลุ่มธุรกิจของคนที่ทำธุรกิจนั้นๆนะคะ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้นะคะจิ๊บแนะนำเขายื่นไปห้าแบงค์เห็นไหมคะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ยื่นแบงค์เดียวอ่ะ
ครับ
คือมันต้องยื่นไปเผื่อเลือกเผื่อเผื่อการพิจารณาเลยนะคะก็จะมีหนึ่งแบงค์ที่ให้มาก็อย่างที่พี่โดบอกว่าจะมีแบงค์สีอะไรนะสีเขียวกับสีสีม่วงเนาะที่
สีม่วง ครับ
ให้หลักเกณฑ์ค่อนข้างดี อืม นะคะสำหรับเคสนี้พี่พี่โดคิดว่าแปลกไหมคะ
ยังไม่เคยเจอนะ ไอ้ ส เอ่อ อะไรนะ สถา สถานภาพเปราะบางเนี่ยครับ บุคคลศักยภาพเปราะบางนี่ผมยังไม่เคยเจอเหมือนกัน
สถานภาพเปราะบาง ใช่ <laughs> โอเคสำหรับเคสนี้นะความแปลกจิ๊บว่า
ครับ ครับ
คำศัพท์แปลกไม่เคยได้ยินตั้งแต่ทำมานะคะ
ครับผม
อย่างที่สองคือบอกว่าผมอายุน้อยเกินไปต้องบอกนะว่าเดี๋ยวนี้จิ๊บเท่าที่จิ๊บเจออะ
ครับผม
เด็กๆยูทูบเบอร์
ครับ
ใช่ไหมพี่โดก็มีเพื่อนเป็นยูทูบเบอร์การเงินของเขาเป็นไงฮะดีกว่าเราเยอะเลย
ใช่ ดี ดีมาก ก็จะบอกว่าสมัยเนี้ยอายุน้อย ๆ เนี่ยหาเงินได้เยอะมากเลยครับเพราะว่า
ค่ะ เยอะมากใช่
ทั้ง Trend ทั้งอะไรต่าง ๆ เรื่องเทคโนโลยีอะครับ มันทำให้
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องอายุเยอะเหมือนสมัยก่อน
ถูก
อาจจะค่อย ๆ ทำงานไต่ระดับขึ้นมาได้เงินเดือนที่สูงขึ้น
อืม
กลายเป็นว่าตอนเนี้ยเด็กบางคนยังเรียนไม่จบเนี่ยมีรายได้เยอะมากเลยครับ จริง
อืม อันนี้เห็นด้วยนะคะ เด็กไม่จบก็มีรายได้แล้ว หลักหลักหลายหมื่นหลักหลักแสนต่อเดือนก็มีหรือบางคนเนี่ยรายได้แบบอายุ
ครับ
ยี่สิบ กว่าๆรายได้หลักล้านหลายล้านต่อเดือนก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นโลกในการพิจารณาสินเชื่อมันเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ จิ๊บก็
ครับ
มองว่าศักยภาพเปราะบางอันนี้ เขาเรียกว่าทางธนาคารต้องใจป้ำนิดนึงอะเนาะ
ครับ ถูกต้อง
คนกลุ่มนี้มีความสามารถมากๆนะคะ มาดูเคสถัดไปนะคะ คุณพิงกุเนโกะนะคะ เจอแปลกๆเยอะค่ะ แต่ที่งงบางธนาคารคือ เอกสารต้องรับรองสำเนาถูกต้องแบบไหนที่ธนาคารต้องการไม่บอกมาตั้งแต่แรก ลูกค้าก็รับรองแบบที่ตัวเองทำปกติ มาแจ้งลูกค้าหลังส่งเอกสารไปแล้ว ต้องเสียเวลาถ่ายเอกสารส่งเอกสารใหม่ค่ะ พี่โดเคยเจอไหม
อันนี้
เรื่องนี้
เคย เคยเจอไหม ก็เคยเจอนะครับ แต่ว่าปก ปก แต่ปกติเนี่ยผมจะถามกับเจ้าหน้าที่แบงก์ให้ลูกค้าก่อนเลย เพราะว่าแต่ละธนาคารก็จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อา แต่อันนี้คือ
อืม
ทางเจ้าหน้าที่แบงก์อาจจะลืมบอก เพราะจริง ๆ การเซ็นกำกับเอกสารนะครับ
ค่ะ
ก็จะส่งอย่าง อย่างที่แจ้ง อย่างที่บอกอะครับ ส่งแต่ละแบงก์ แต่ละแบงก์ก็เขียนไม่เหมือนกันเนาะ คือผิดนิดเดียวก็ใช้ไม่ได้เลย
อืม
ครับผม
ใช่ นะคะ คือแบงก์อะบางครั้งอะเซ็นสำเนาใช่ไหมลูกค้าก็ไปเซ็นสำเนาแบบ
ครับ
initial ธรรมดา แต่บางแบงก์คือต้องเซ็นแบบเซ็นเต็ม
ครับ
แล้วก็เขียนว่าสำเนาถูกต้อง
ครับ
แล้วก็วงเล็บชื่อนามสกุล และคิดดูคนที่ทำเจ้าของกิจการอะเอกสารเป็นรีม
ครับ
เอ สี่ นะจ๊ะ
ใช่ครับ หนักกว่าพนักงานประจำอย่างเราเยอะนะครับ
เอกสารเจ้าของกิจการ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าก็อันนี้ถามว่าไม่แปลก ไม่แปลก เพราะว่าเจอบ่อย แต่มันก็แปลกที่ว่าทำไมถึงต้องรับรองสำเนาแบบแต่ละแบงค์ไม่เหมือนกัน จริงๆมันน่าจะมีกฎเกณฑ์ออกมาเลยเนาะว่าทุกแบงค์ในการเซ็นรับรองเอกสารต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
ครับ
ให้ทุกคนเหมือนมีความเข้าใจที่ตรงกันนะคะ
ครับ
มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ